ดีค่ะพบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำผัดวุ้นเส้นนะคะ ก็จะมีเครื่องที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีวุ้นเส้น มีหมูสับกระเทียมนะคะ แล้วก็ไข่ไก่สามฟอง แครอท ขึ้นช่าย ต้นหอม แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีผักกะหล่ำนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีพริกไทย ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลานะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปผัดวุ้นเส้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บนึงใส่ ใส่กระเทียมไปก่อนเลยก็ได้นะคะ กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่กระเทียมก่อน พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ ก็จะใส่หมูสับค่ะ แล้วก็รวนหมูสับนะคะ รวนหมูสับกับกระเทียม ผัดหมูสับให้สุกนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ผัดไข่กับหมูสับให้เข้ากันค่ะ พอไข่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่เอาแครอทใส่ลงไปก่อนนะคะ เพราะแครอทจะสุกยากนะคะ ใส่แครอทลงไปผัดก่อน กระทะแห้งเราก็จะเติมน้ำนะคะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำอีกหน่อยนะคะ วุ้นเส้นจะได้นุ่มๆ แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็ผัดผักให้สุกนะคะ แล้วก็จะเติม ซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันให้สวยงาม นี่นะคะ เพิ่มสีสันให้กับวุ้นเส้นนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ด้วย ซอสหอย ซีอิ๊วขาว แป๊บหนึ่งนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ผัก ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายกับต้นหอม เติมน้ำนะคะ เติมน้ำอีกหน่อยเพราะว่าเริ่ม เริ่มแห้งแล้วนะคะ เติมน้ำลงไป ปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดเตา ปิดเตาแก๊ส แล้วเราก็ผัดให้ผัก เข้ากันนะคะ ให้ผัก ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดวุ้นเส้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้น ใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะ สีสันสวยงามนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ลืมค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ มาตักผัดวุ้นเส้นใส่จานนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆ หอมๆนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมาก เอาผักนะคะ เอาผักไว้ข้างบน กลิ่นหอมๆนะคะ กลิ่นหอมๆเลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ